จังไหนล่ะ ป๊าด
มาหุ้ยสาวสวยสาวจะเลี้ยมแน่พี่น้อง
ปีโถ โอ้ยพี่น้องเปิดซอยเปิดซอยโอ้ย เห็ดละโงกเลี้ยง
โมแม่
<laughs> มาเห็ดหยังนั่น
ถึงเขาค่ะพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้องมึงนี่เห็ดผึ้งอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านด้วยค่ะ
ครับผมมื้อนี้พ้อกันอยู่ดอยสูงสูงพี่น้อง
สูงคักค่ะมื้อนี้ขาลอยเบิดเลยค่ะพี่น้อง
ครับผม สาวจะแลมหนากำเดียว
<laughs> ขึ้นมากะหนากำเลยพี่น้องเอ้ย
ครับผม เอามื้อนี้มาพ้อกันวันที่เท่าไหร่พี่สาวจันแรม
วันที่
สัก
30
เอาสามแล้วบ่
30หรือ29เบิ่งโทรศัพท์กันนะ
จังไหนล่ะ ป๊าด
มาหุ้ยสาวสวยสาวจะเลี้ยมแน่พี่น้อง
ปีโถ โอ้ยพี่น้องเปิดซอยเปิดซอยโอ้ย เห็ดละโงกเลี้ยง
โมแม่
มาเห็ดหยังนั่น
ถึงเขาค่ะพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้องมึงนี่เห็ดผึ้งอ้า นี่พี่น้องนี่คุณนะ
ดอกนี่อุ้ยกำลังเป็นนั่น
เอานี่เอานี่เอานี่นี่
เอานั่นดี
เดี๋ยวจังเอางามๆก่อน พาดพี่น้อง
สวยมาก ป้าดโถ
เอามันคืองามแท้
นี่ เอานี่ก่อน
มีก้อน
ป้าดโถ
เดี๋ยวล่ะ
เก็บไปกระปาดไประบัดที่นี่
นี่นี่
ใส่
นี่แน่โอ้สาวจะแลม นี่เพิ่นกำลังเป็นเสื้อเพิ่นน่ะนั่น
อุ้ยอย่าไปถือกันเลย พี่เอา
ว้าย
ที่ทางกกใหม่กับแม่ได้เบา
ไหน
ทั้งดุมผมเนี่ย
บ่กำลังออก
งามงาม ปิว
เดี๋ยวล่ะ คุณพี่น้องสาวเปียวเสียส้มๆมุน <laughs> ไป พี่น้องพี่สาวจะแลม
พี่แม่
มาต้นเห็นอีกล่ะ นี่พี่ก่อนเอาพี่ก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวจังน้องไปพุ่น
ฟ้าขา
ว้ายพี่น้อง
เฮ้ยมาแม่
ไหนล่ะ
มาแม่ลงมาพี่ พี่อุ้ยสามดอก
จักดอกจักดอกสามสามสี่ตัวนั้น
พี่ใส่
นั่นดิโอ้ย
นี่เด้ หาด้วยดอกมันบ้านไหนไง
ห้า ไหน เอาอย่าบังพี่น้อง
อุ้ยหาแท้
หาเลยหก
นั่นดินี่คู่กันพุ่นนะ
ยังเปิดยังเห็น
ว้า
พี่น้อง แกงนี่พี่น้องแซ่บหวาน
ยังค่ะ หวานจ่วย
ทั้งแซ่บทั้งหวานพี่น้อง
ออกป่ะนี่บ่ดอกเนาะ
บ่เอา เดี๋ยวเพิ่นไง พี่น้อง
เนี่ย พุ่นเนี่ย
ไหนสาวเนี่ย
พุ่นน่ะเห็นละ
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
มาต้นไปขอเลย มาต้นขอเด้อ ไป พี่น้องอยาก งามงาม
สองตัว เห็ดของเขา
ตรงนี้เพิ่งกำลังมาแรง อีกหนึ่งดอกน้องผุดลีอยู่ใต้ใบไม้ ได้ห่มไม้ โอ้
งามค่ะโอ้เขียนอ่านตันอยู่ เห็ดเพิ่งเขาเนี่ย โอ้ยชอบค่ะ
นี่ดิ ทำแล้วนี่
เท่า
เท่าบ่
ไม่เท่า
ไปกันแล้ว พี่ พุ่น ไหน
นี่เปื่อย
ดอกเลย
เปื่อย
เปื่อยเหรอ โอ้ยแมงเจาะบ่ โอ้ยโอ้ยบ่ได้จักดอก
บ่ได้จักดอก
<laughs> ว้ายพี่น้องเรากินแล้วอยู่ของเทิง ฟังไว้ๆพี่น้องเบิ่ง โอ้ย โอ้ยเฮียไปแล้วคุณ พี่น้องนะ หลาย ขออนุญาตลกกันเด้อพี่น้อง นี่คุณกระตา นี่ โอ้เนาะ นี่ตอนเลี้ยวกับบริยูน้ำ พี่น้อง หยุมเลย คุณ โอ้ยแมงบ่ได้เถ่าเลยพี่น้องเลย ขาวๆอยู่คุณนะ นี่พี่น้องเดี๋ยวจะไปเก็บใส่กระตาเลย บอกสวยเลย
เป็น ขึ้นไปน้ำมันอันนี้
สายเป็นสาย
เป็นอันสายได้พี่น้อง ไปน้ำดอยนี่แหละ
เป็นสวยๆนี่แหละ <laughs> เป็นสายสวยๆ นี่ เห็นละโอ้ยพี่น้อง เหลียงอุยหุย
เหลืองอุย
พี่น้องผู้ใดปานทองคำ ปาด งามมากๆเลย
โอ้งามค่ะ
โอ้ ไปอีกบอกสองดอกบอกสองดอกงามพี่น้อง
มันอีกแล้วมันอีกแล้วเราว้ายเนี่ย ป๊าดถั่ว
<laughs> งามงาม
คุณเขายายมองบัดนี้
โอ้ย พี่น้องพ่อดงเห็ดแล้ว สาวเปรมห้องเวียนแวดอยู่ <laughs> นี่ เขาก็เอานี่
มันไม่เคยเห็น
วืด จุ่มเลยสาวจันแรม <laughs> ติดกันเลยพี่น้อง เท่าบ่เท่าแรมว้ายเท่าเสียดายมากนั่นดิอยู่ข้างกระตาสาวจันแรมมัน
เป็นสั้นๆแง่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 ด้วยพี่น้อง
สั่นงึก
แง่
สั่นเงียบพี่น้อง <laughs> นี่
เอาดา
อีกหนึ่งจุ่มสาวจันแรม เบิ่งเพิ่น
บืนในเดียวละหน่อย
พาดมูนี่ได้เบิดที่นี่เอาบ่ได้ละดอกนึง
ดอกนี้ก็จักสิได้บ่ได้นี่
ได้เอามา งาม
คือ
ดอกนั้นได้บ่
ขาเพิ่นก็เป็นตุ่ม
งาม ไปพี่น้องอีกดอกนึง อยู่หม้องเก่าปลาต้นบ่เห็น เห็นบ่เอาเนี่ย มามา นี่ดอกบักงาม นี่
งามจ้ะ
งามครับ
งามจนเดียวบ่เห็น
มาพี่น้อง ดูผลงานกันก่อนลงจะดอยเด้อพี่น้อง สิลาลงดอย เบิ่งพี่น้องมื้อนี้โอ้ยหมานคักหมานแน่พี่น้อง
สาวเปียวกับเพิ่นเอาย่างออกนาแล้วค่ะพี่น้อง
เต็มอากลากพี่น้อง
ได้ผู้ละเต็มตาเต็มตาแล้วพี่น้องเนาะสามตาก็ว่ากันไป
สาวเปียวก็เบา กับพี่วรรณภาครับ พี่สวงเพิ่นย่างออกหนาแล้วพี่น้องเนาะ
พากันย่างลอยๆแล้วเมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง
เบิ่งตาหน้าสาวจันแรมรถแดงยิ่งครึ่งพี่น้อง <laughs> เอาจังได๋ถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้คงจะได้ลำลากันก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมานๆพี่น้อง